ถ้าวันนี้ผมถามทุกคนว่าทำไมถึงยังไม่ตัดใจจากเขาทั้งที่ในวันนี้เขานิ่งแล้วก็เงียบหายไปหรือแม้กระทั่งเขามามาไปไปไม่ได้สนใจไม่ได้อะไรเรา ทำไมถึงยังไม่ตัดใจกับเขาสักที ทุกคนจะตอบผมมาว่ายังไงรู้ไหมครับ ถ้าเขาบอกหนูตรงๆว่าเขาไม่รักหนูแล้วต่างคนต่างอยู่หนูจะตัดใจได้เลยแต่เนี่ยเขาไม่บอกหนูสักคำ ทิ้งหนูไว้ปล่อยให้หนูรอปล่อยให้หนูแบบว่า ยังไม่รู้ว่าจะเอายังไงต่อกับชีวิตนี่อันนี้คือคำตอบที่ทุกคนจะตอบผมมาถ้างั้นเราลองมองในมุมนี้ก่อนนะครับลองมองในมุมนี้ก่อน เขานอกใจ เขาทิ้งเราเขาโกหกเราเขาไม่ได้สนไม่แคร์ความรู้สึกของเราด้วยซ้ำจะตอบบ้างไม่ตอบบ้างหนีหายเราไปปล่อยให้เราจมอยู่ความรู้สึกทุกคนเดียว เขาทำไม่ดีกับเราขนาดเนี้ย แต่เรายังมีความหวังว่าเขาจะเป็นคนดีเขาจะต้องกลับมาเพื่อที่จะบอกเราแล้วปลดปล่อยเราให้เป็นอิสระจากความสัมพันธ์แน่ๆเลย โอ้โห เขาใจร้ายขนาดนั้น ไอ้เรื่องแค่นี้มันไม่ใช่เรื่องสำคัญที่เขาจะทำเพื่อเราหรอกครับ นะเพราะฉะนั้น ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของพี่หมอกูณฐ์ไพ่ยิปซีครับวันนี้ขออนุญาตนะครับผมมาเปิดดูเลยว่า ตัวเขาเองอะครับผมจะกลับมาเพื่อที่จะบอกว่าเราจบกันนะ เราแยกไปในความสัมพันธ์นี้เราไปกันต่อไม่ได้เขาจะพูดตรงๆแบบนี้หรือเขาไม่วันบอกหรอกครับเพื่อที่จะหลอกให้เราอะครับอยู่ตรงนี้อยู่เรื่อยไปเราจะอยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ก็เรื่องของเราเป็นแบบไหนให้ไพ่ดูกันครับ ก่อนอื่นเช็คพลังงานเบื้องต้นก่อนนะครับว่าเจ้าของคำทำนายนี้เป็นใครถ้าใช่ถ้าตรงไปกันต่อนะครับไหนดูซิ หน้าไพ่หนึ่งเหรียญ หน้าไพ่สองดาบ หน้าไพ่ ต้องบอกแบบนี้นะตัวคุณเองมีพลังงานอย่างหนึ่งที่จะปฏิเสธไม่ได้เลยถ้าวันนี้ตัวคุณไม่ได้มีเขาอยู่ในชีวิต ถ้าวันนี้ตัวคุณไม่ได้มีเขาอยู่ในชีวิตคุณจะมีความโชคดีเรื่องงานและเรื่องเงินดีมากๆเลย นะครับในตอนนี้คุณนั่งอยู่ตรงกลางระหว่างการตัดสินใจว่าควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้ คุณรู้ทุกอย่าง เขาเรียกว่าเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างเลยแต่ฉันจะอยู่ตรงนี้ฉันจะไม่ตัดสินใจไปไหน ถามว่าจะเดินเข้าไปหาไปง้อเขาเพื่อที่จะขอความรักไหม ใจอยากไปแต่วันนี้ตรึงตัวเองไว้อยู่ก่อน ในขณะเดียวกันพร้อมที่จะจากไหม ตัดสินใจเหมือนกันว่าจะจากมันคงจะดีแต่ก็ไม่ไปอยู่ดีเพราะยังเสียดายเรื่องความรักและความรู้สึกที่มีต่อเขาใครที่มีพลังงานนี้ ยกมือขึ้น ไปกันต่อ ใครที่ยังรู้สึกอ๋อ เจอมาตอนเปิดหัวคลิปแล้วทำใจต่อไม่ไหวครับพี่หมอคลิปนี้ขอบายก่อนไม่เป็นไรนะครับมาดูกันในคลิปหน้าแต่ถ้าใครใจแข็งไปกันต่อเลยครับเพราะเราจะเปิดกันลึกมากเลย ส่วนใครที่อยากจะเจาะลึกนะครับอยากจะดูดวงกับพี่หมอส่วนตัวนะครับผมสามารถทักมาจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะครับกดที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับผมแอดไปบ้านเขียวกดเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับแน่นอนว่ามีอะไรมากกว่าตอนที่แบบว่าอยู่หัวคลิปแน่นอนนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกคือทุกคนที่เข้ามาดูดวงผมแค่อยากจะทำให้ทุกคนมองเห็นความจริง ไม่ว่าคุณจะโอเคหรือไม่โอเคคำทำนายแต่สิ่งหนึ่งที่คุณจำเป็นต้องรับรู้ไว้ว่า คุณเองจำเป็นจะต้องเข้มแข็งแม้ว่าจะต้องเจ็บปวดก็ตามคุณจะต้องเข้มแข็งและเผชิญหน้ากับความจริงที่ถูกต้องเท่านั้น แม้ว่าความจริงจะเจ็บปวดครับแต่มันเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้คุณยังมีชีวิตรอดได้เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาคุยความจริงกัน ทั้งดูดวงส่วนตัวและในคลิปนี้ ตกลงไหมครับ มาดูกันก่อนเลยว่าดูซิว่าตอนนี้เขาเป็นอย่างไรเขาคนนั้นที่เรานึกถึง หน้าไพ่จบพังทลายหน้าไพ่เด็กไม้ถือไว้หน้า ต้องบอกแบบนี้นะครับอันดับแรกเลยเขาเองอะครับผมมาไปไปด้วยความรู้สึกที่มันสั่นคลอนอยู่แล้วมันไม่แน่นอนเขาเองมีปัญหาแต่ทางความสัมพันธ์หลายๆอย่างเลยครับแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วมันยังโอเคอยู่ก็คือเขายังถือความสัมพันธ์กับเราไว้และเราอนุญาตให้เขาวนกลับมากี่ครั้งก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้นในฟีลลิ่งของเขาในความรู้สึกของเขาเขาเองก็ยังถือความสัมพันธ์ไว้เผื่อเขามีปัญหาจากตรงอื่นเขาก็จะสามารถที่จะ move เข้ามาหาเราได้นะครับอันนี้คือเหตุผลในข้อแรก อ่ะถ้างั้นต่อไปดูซิว่าเขาเองจะตัดสินใจบอกกับเราตรงๆเพื่อที่จะแบบว่าให้ต่างคนต่างเดินไหม หน้าไพ่6ดาบ หน้าไพ่เดสหน้าไพ่ราชาดาบอันดับแรกครับไม่ทำครับไม่ทำเขาเองจะใช้คำพูดหรืออะไรบางอย่างเพื่อที่จะกล่อมหรือหว่านล้อมให้คุณนะครับลงเรือลำเดียวกันด้วยไพ่6ดาบ เรือลำเดียวกันที่เขาให้หว่านล้อมคือคุณจะต้องขึ้นไปอยู่นั่งอยู่บนนั้นเฉยเพราะว่าความเจ็บปวดที่คุณไม่รู้เหมือนกันว่าปลายทางมันคืออะไรแต่ถูกหลอกให้นั่งแบบนั้นไปเฉยๆแล้วคุณยังบอกกับเขาแล้วเขายังบอกคุณว่าเสมอเลยว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีนะอะไรที่ดีนะคุณก็จะรู้สึกว่าเสพคำพูดเหล่านี้ครับผมมันเป็นสิ่งที่แบบป้อนความหวังอยู่เรื่อยไป เขาพูดทุกอย่างเลยครับแต่ไม่เคยเห็นภาพและไม่เคยเห็นภาพที่มัน ไม่เคยเห็นภาพโดยแท้จริงสักอย่างเลยแต่เราไม่เป็นไรครับเราเชื่อแค่คำพูดก็พอแม้ว่ามันจะไม่เกิดขึ้นจริงก็ตาม เพราะเขาแค่อยากทำ เขาจะไม่มีทางที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันจะไปเสียผลประโยชน์จากเขาหรือเขาจะไม่ทำอะไรก็แล้วแต่เพื่อเราสักเท่าไหร่หรอกครับ สิ่งที่เขาดูเหมือนจะทำเพื่อเราเขาแค่หยอดความหวังไปอะครับถามว่านั่นเพื่อเราไหมไม่ใช่เพื่อเราครับเพื่อให้เรายังคงอยู่กับเขาอะครับ แล้วเขาจะได้ผลประโยชน์นะครับ อ่ะโอเคถ้าอย่างนั้นเขาเองจะจริงจังกับเราไหมในวันหนึ่งหรืออย่างไรเนี่ยดูซิ สามเหรียญสามไม้ ให้รอครับให้รออยู่อย่างนี้แหละครับให้รออยู่อย่างนี้หน้าไพ่ไม่มีไพ่ใบไหนที่ขึ้นเป็นความสัมพันธ์โดยชัดเจนนะครับสามเหรียญสามไม้เนี่ยมันคือการพูดคุยและการรอ The Hangman มันคือการที่ยังมีอยู่แต่ยังติดอยู่ในบางสิ่งบางอย่างถามว่ามีความสุขไหมมันไม่ได้มีความสุขหรอกครับแต่เราเองพึงพอใจที่จะอยู่ถามว่าผิดไหมมันไม่ผิดครับตราบใดที่คุณยังไม่มีความหวังว่าโลกมันจะเปลี่ยนแปลงหรืออะไรบางอย่างจะเปลี่ยนแปลงมันจะไม่ผิดเลยแต่ถ้าสมมติตัวคุณเองมีความรู้สึกมีความหวังอะไรบางอย่างว่ามันอาจจะเปลี่ยนแปลงในวันหนึ่งครับอันนี้มันจะกัดกินแล้วทำให้คุณเจ็บปวดนะครับถ้าอยู่ตรงนี้แล้วคุณมีความสุขกับการอยู่กับเขาคุณสามารถอยู่ได้เลยแต่ถ้าสมมติคุณอยู่กับเขาแทรกด้วยความรู้สึกเจ็บปวดที่คาดหวังว่าอนาคตมันจะดีขึ้นนั่นมันจะเป็นยาพิษที่ทำร้ายคุณไปเรื่อยๆไม่แนะนำให้รู้สึกแบบนั้น นะครับ อ่ะงั้นสุดท้ายแล้วในความสัมพันธ์จะเกิดอะไรขึ้นขอให้ไพ่ตอบด้วย หน้าไพ่ผมอยากที่จะให้มันอยากให้คำทำนายดีๆนะแต่หน้าไพ่ที่บอกขึ้นมาว่าเนื่องจากตัวคุณเองก็ไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไรบางอย่างกับชีวิตนะครับ ไม่ได้ทุกข์ร้อนเรื่องอะไรเลยครับยกเว้นเรื่องนี้เรื่องความสัมพันธ์เมื่อตัวคุณไม่ได้ทุกข์ร้อนต่อเรื่องใดครับมันเลยเป็นเหตุผลทำให้คุณไม่ต้องดิ้นรนทำอะไรเลยครับ คุณเลยมีเวลามากพอที่จะจมอยู่กับความเจ็บปวดตรงนี้ต่อสู้อยู่กับความเจ็บปวดตรงนี้ไม่ไปไหนรอเขากลับมา พูดง่ายๆเลยถ้าสมมติวันนี้วิถีชีวิตของคุณนะครับคุณจะต้องดิ้นรนในเรื่องของการทำงานการหาเงินหรือการจัดการใช้ชีวิตที่มันยุ่งวุ่นวายอะครับคุณจะไม่เสียเวลารอเขาเลยครับคุณจะเอาเวลาทั้งหมดไปทุ่มกับการที่โฟกัสในเรื่องของตัวคุณเองแต่บังเอิญมากๆเลยครับตัวคุณเองอะครับผมในเรื่องหลายๆอย่างในชีวิตตอนนี้ คุณยังไปได้เรื่อยๆแล้วคุณก็มีความสุขมากๆอะครับ ถ้าตัดเรื่องตรงนี้ออกไปคุณมีความสุขมากๆอันนี้มันเลยกลายเป็นเหตุผลเดียวนะ ที่ทำให้คุณยังอยู่ตรงนี้ ไม่ไปไหน เพราะฉะนั้นถามว่าอนาคตจะเป็นยังไงอนาคตความสัมพันธ์ก็ยังมีคุณอยู่คนเดียวอยู่ดียังไม่มีเขา นะครับถ้ามีความสุขไปต่อได้เลยไม่ผิดนะครับแต่ถ้าสมมติรู้สึกว่ามันมีความหวังอะไรบางอย่างขึ้นมา คุณอย่าให้ความหวังนั้นเกิดขึ้นมาเพราะมันจะทำให้คุณเจ็บปวดแค่นั้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นยอมรับในทุกความสัมพันธ์และยอมรับในผลของการกระทำให้ได้ นะครับ เป็นกำลังใจทุกความสัมพันธ์ส่วนใครที่อยากจะเจาะลึกอยากที่จะดูดวงส่วนตัวสามารถทักมาได้ส่วนใครที่อยากจะรู้และอยากที่จะเจาะจริงๆอยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองจริงๆทักมาได้เลยครับแต่ส่วนใครยังไม่พร้อมการเปลี่ยนแปลง บอกกับผมเลยครับว่าหนูว่าดูดวงกับพี่หมอแต่หนูยังไม่พร้อมเปลี่ยนแปลงนะหนูยังอยากมีเขาอยู่ในชีวิตทำยังไงให้หนูสามารถที่จะรอเขาได้โดยที่ไม่ทุกข์ร้อน แจ้งจุดประสงค์มานะ เดี๋ยวพี่หมอจะดูให้ช่วยให้ทุกปัญหาเลยนะครับก็เป็นกำลังใจทุกความสัมพันธ์อยากดูดวงกดลิงก์หน้าโปรไฟล์เพิ่มเพื่อนไปบ้านเขียวได้เลยนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กำลังใจพี่หมอด้วยนะครับ